รักษานะลูกนะ โตเร็วๆนะคะ แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆ อนาคตรุ่งโรจน์นะลูกนะ
เฉลียวฉลาดโตเร็วนะ
ทำไมมันร้อน อ่ะเย็นเย็นลูกเย็นเย็น
นะลูกนะ
สุขสันต์วันสงกรานต์คุณปู่ค่ะ อ่ะเลย
ขอพรคุณปู่
เอาดอกเล็กก็ได้เอาดอกเล็กให้คุณปู่
ให้มีความสุขความเจริญทั้งครอบครัวลูกนะร่ำรวยร่ำรวยทั้งธุรกิจทั้งกิจการงาน
เข้านะ ค่ะน้องไอให้คุณปู่
อันนี้ก็โตเร็วๆนะโตเร็วๆนะแข็งแรงนะลูกนะเฉลียวฉลาดด้วยตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อยเอามาตบมือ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 
เย็นเลย เย็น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 
ตบมือตบมือตบมือ
เย็น
อย่างนี้ดีกว่าหนึ่งสองสามโอเค เงียบเชียว
สงบเลยนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งคู่นะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ด้วยความรักนะลูกนะ
สังเกตเสียงคุณพ่อดังมากแล้วรู้
อย่าดุแม่มากนะ พอเผลอนี่มันดุทุกทีเลยอะไอ้เนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ไอ้นี่รุ่นเดียวกันนี่รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน เอารู้เลย
ดูบอมดิ
เปียกหมดแล้ว
พี่น้อย
ยึดครองขันใหญ่ คุณโทรศัพท์เปียกกันหน่อย
มาเรามาทายหมูเลย
เอ๊
เย็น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 
เข้ามา